กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยครับ ตอนนี้อยู่ช่องโอมสมายนะครับอ่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวรถผมกันนะครับนี่ครับ อ่าวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวรถนะครับ นี้เป็นเวฟร้อยสิบตัว สองพันสิบสี่ หรือ สิบห้า นะครับ ผมจะไม่ได้อ่ะเรามาเริ่มรีวิวกันเลยครับ อ่ะเริ่มจากเครื่องก่อนเลยครับ เครื่องนี่เป็นลูก ห้าสิบ มิลนะครับ นี่ยังเป็นเรือนเดิมอยู่นะครับ ลูก ห้าสิบ มิล แคมของเต้าหู้ครับ แผ่นคาร์ดเต้าหู้ นะครับผม น้ำมันก็ไล่เป็น เก้าสิบเอ็ด นะครับ นี่ น้ำมันไล่เป็น เก้าสิบเอ็ด นะครับผม น้ำมันไล่เป็น เก้าสิบเอ็ด สายน้ำมันห้าคูณแปดนะครับ นี่ ต่อสายใหญ่พอสมควรปั๊มติ๊กเป็นเป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊กครับเป็น ห้าจุดห้า บาร์นะครับผมเป็นโช้ค ผัดนะครับ สูง เก้าสิบห้า ที่ทุกคนเข้าใจครับ อันนี้ที่จริงมันเป็นรูเอ่อเป็นรู สีแดงครับ ผมมากัดเป็นสี สีเงินครับ ใช้โซดาไฟกัดนะครับ นี่ล้อด้านหลังก็จะเป็นเอ่อห้าสิบทับหนึ่งร้อยนะครับผม จะไม่เห็นนะครับ ห้าสิบทับหนึ่งร้อยสเตอร์ครับเป็นยี่สิบเก้า สิบสี่ครับ ตอนแรกเป็นยี่สิบเก้า สิบสามครับมัน วิ่งไม่ค่อยออกครับ มันห้อย ด้านหน้าก็จะเป็น เอ่อล้อ ลายไฟมันเป็นลายไฟนะครับ น่าจะเอ่อหน้าด้านหน้าก็จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบเก้าสิบนะครับโอ้เห็นแล้วครับ นี่หัวเครื่องครับ เสื้อเป็นเสื้อเดิมควันนะครับผม ในคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็เตรียมดูเลยนะครับผม นี่ ต่อมาก็จะ หันมาด้านท่อกันนะครับ นี่ ท่อเป็นท่อโบ้นะครับนี่ท่อโบ้ปลายอย่างยาวเป็น ท่อโบ้ตัวเก่านะครับผม ท่อโบ้ตัวเก่าเสียงที่ว่าสุดยอดเลยครับใส่ใส่แป๊บล้วนนะครับนี่ก็จะเป็นอาร์มเดิมครับ ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นทรงเชงนะครับผม นี่เดี๋ยวอันนี้เป็นทรงตลอไว้ก่อนนะครับผม นี่ ตลอป้ายทะเบียนมีนะครับผม นี่เป็นเบาะปาด สองสเต็ปนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาใส่เบาะปาดเรียบกันนะครับ นี่ ปอกแฮนด์แต่งครับผม นี่ สุดยอดนะครับ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนี้อยากจะมารีวิวรถให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับ ไอโบขาวนะครับผม นี่อย่างจ้าบนะครับไปเจอกันครับผม